สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มเราก็จะนำเสนอรายงานเรื่องรถคีบไม้นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา Mechanic of Machinery นะครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะครับ 1. เพื่อศึกษาค้นคว้าข้อมูลเฉพาะของการออกแบบเชิงวิศวกรรม 2. เพื่อนำความรู้ในรายวิชา Mechanic of Machinery มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด 3. เพื่อปฏิบัติตามแผนที่วางไว้และรู้จักการแก้ปัญหา 4. เพื่อฝึกฝนทักษะการใช้โปรแกรมต่างๆ ที่ช่วยออกแบบชิ้นส่วนเครื่องจักรกลนะครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะครับ รถคีบไม้ถือเป็นเครื่องจักรด้านอุตสาหกรรมการเกษตรที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมป่าไม้ อุตสาหกรรมสวนยางพารา อุตสาหกรรมสวนปาล์ม ไร่อ้อย และโรงงานกระดาษเป็นต้นนะครับ โดยรถคีบไม้มีต้นกำเนิดจากความต้องการในด้านอุตสาหกรรมป่าไม้และอุตสาหกรรมแปรรูปไม้ ซึ่งต้องการเครื่องจักรที่สามารถช่วยลดแรงงานคนและเพิ่มประสิทธิภาพในการขนย้ายท่อนไม้นะครับ นิยามของรถคีบไม้นะครับ รถคีบไม้นั้นเป็น รถประเภท เครื่องจักรกลหนักที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการขนย้าย คีบ จัดเรียง และขนส่งท่อนไม้ หรือวัสดุที่มีลักษณะเป็นแท่งยาว เช่น ท่อนไม้ ท่อนซุง หรือไม้ฟืน โดยใช้ระบบไฮดรอลิกและกลไกทางวิศวกรรมในการควบคุมการทำงาน รถคีบไม้ถูกนำมาใช้แทนแรงงานคนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มความปลอดภัยและลดระยะเวลาในการทำงาน ลงนะครับ การดำเนินงานของโครงงานนี้นะครับก็คือ 1. เราจะศึกษาทฤษฎีการคำนวณ CG ความเร็วความเร่งนะครับ 2. หลักการพิจารณาจุดเชื่อมโยงของ เครื่องจักรกลนะครับ 3. สร้างแบบจำลองด้วยชิ้นงาน 3D นะครับ 4. ประเมินผลการคำนวณนะครับ
อันนี้คือการสร้างแบบจำลองด้วยชิ้นงาน 3D นะครับ ต่อมาก็คือเกิดการเคลื่อนที่เชิงมุมที่เกิด ระหว่างการยก ขึ้น แล้วก็กำลังคีบไม้ขึ้นมานะครับ ต่อมานี่คือลิงเกจที่เราออกแบบมา นี่คือ วิดีโอ การเคลื่อนที่ของลิงเกจนะครับ ระหว่างการยกขึ้น ต่อมาแล้วก็มาคำนวณเป็นค่า mobility เราก็จะได้ค่าตามนี้เลยครับ ต่อมาเราก็จะมาคำนวณจุด position ที่ 1 คือการจำลองการคีบไม้โดยให้ระยะตามนี้ แล้วก็เซตา2โอเมก้าอัลฟาตามนี้เลยครับ เราก็จะมาคำนวณจากสมการ a e กำลัง j เซตา2บวกด้วย b j เซตา3ลบด้วย c e j กำลังเซตา4แล้วก็ลบด้วย de กำลังยกกำลัง j เซตา1เท่ากับ0นะครับ โดยเราจะแทนค่าสมการไปเรื่อยๆเราก็จะได้ค่าเซตา3กับเซตา4ออกมา พอได้เซตา3เซตา4ออกมานะครับ เราก็จะมาหาความเร่งต่อ โดยเอาสมการของ position เนี่ยไป diff อีกทีหนึ่งเราก็จะได้ความเร็วออกมา เราก็จะได้ความเร็วโอเมก้า3โอเมก้า4ออกมานะครับ ต่อมาเราก็จะไปหาความเร่งนะครับ เราก็จะเอาสมการของความเร็วไป diff ต่อ เราก็จะได้ความเร่งออกมาคืออัลฟา3กับอัลฟา4
ค่ะในส่วนของ position ที่ 2 นะคะ จำลองการยกไม้ เราจะได้สมการนะคะว่า a คูณกับ e ยกกำลัง j เซตา2ลบ be ยกกำลัง j เซตา3ลบ ce ยกกำลัง j เซตา4ลบ de ยกกำลัง j เซตา1เท่ากับ0ค่ะ แยก real กับ imaginary ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็แทนค่านะคะ หาค่า b ได้เท่ากับ 2,166.64 มิลลิเมตรค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ จะเป็นการ diff สมการ position นะคะ และสมการความเร็วนะคะ เพื่อจะหาโอเมก้านะคะ ก็จะได้สมการว่า aj โอเมก้า2คูณกับ e ยกกำลัง j เซตา2ลบ bj โอเมก้า3คูณกับ e ยกกำลัง j เซตา3ลบ cj โอเมก้า4คูณกับ e ยกกำลัง j เซตา4ลบ de ยกกำลัง j เซตา1เท่ากับ0นะคะ จะแยก real กับ imaginary ได้ดังในสไลด์แบบนี้นะคะ และเราก็แทนค่านะคะ หาค่าโอเมก้า3ได้เท่ากับลบ7.448 เรเดียน per sec ค่ะในส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นส่วนของการหาอัลฟานะคะ ซึ่งหาได้จากการนำสมการความเร็วนะคะ มา diff จะได้สมการความเร่งนะคะ ก็คือ a คูณ j ยกกำลังสองคูณกับโอเมก้า2ยกกำลังสองคูณ e ยกกำลัง j เซตา2ลบ bj ยกกำลังสองโอเมก้า3ยกกำลังสองคูณกับ e ยกกำลัง j เซตา3ลบ bj คูณ e ยกกำลัง j เซตา3คูณกับอัลฟา3เท่ากับ0นะคะ จะแยก real กับ imaginary ได้ดังนี้นะคะ และเราก็แทนค่านะคะ จะหาค่าอัลฟา3ได้เท่ากับลบ624.003 เรเดียน per sec square นะคะ ค่าอัลฟา4ก็เท่ากับ0เรเดียน per sec square นะคะ เนื่องจากมันไม่ได้หมุนนะคะ
อันนี้จะเป็นสูตรตั้งต้นในการคำนวณหา Dynamic Force ของแต่ละลิงก์นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรการคำนวณของ linkage ที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นสูตรการคำนวณของ linkage ที่ 3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรการคำนวณของ linkage ที่ 4 ครับ เราก็จะได้หลักการคิดคำนวณหาค่าในแต่ละ linkage นะครับ เราก็จะเอาค่าที่ได้ก่อนหน้านี้ไปใส่ในตาราง Excel นะครับ เพื่อหาค่า ค่าที่ได้ออกมาได้ดังนี้นะครับ จากการใส่เข้าไปในตาราง Excel ครับ สรุปผลและข้อเสนอแนะนะครับ ปัญหาที่พบจากการทำรายงานนะครับ ขาดความชำนาญในส่วนของการทำโปรแกรม และพิจารณาในส่วนของการคำนวณ และการวิเคราะห์ กลไกต่างๆ ของการออกแบบและขาดความเข้าใจในการออกแบบรถคีบไม้ ชิ้นส่วนเครื่องจักรที่สามารถสร้างจากแบบจำลองสามารถทำงานตรงกับความต้องการครับ ข้อเสนอแนะนะครับ โครงสร้างใช้เพื่อการศึกษาพฤติกรรมการเคลื่อนที่ยังไม่ได้ผ่านการวิเคราะห์ตรวจสอบความแข็งแรง โปรแกรมมีความล้าหลังยากต่อการใช้งาน ชิ้นส่วนเครื่องจักรกลที่ออกแบบขึ้นมาไม่มีความมั่นใจในชิ้นส่วนในการทำงานตรงกับความต้องการครับ